8:30 น.ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะคดีของทางบก.ลายจุดนะคะที่ไป
ขึ้นศาลทหาร
ทำความผิด ในมาตรา 116 นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการยุยงปลุกปั่นแล้วก็ผิดข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะคะได้ เดินทางไปที่ศาลทหารกรุงเทพเพื่อที่จะมาตามนัดสืบพยานโจทก์ในข้อหายุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนะคะตามมาตรา 116 แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์โดยเมื่อวานนี้ค่ะเป็นการสืบพยานโจทก์ก็คือตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.นะคะซึ่งได้มีการอธิบายขั้นตอนกระบวนการในการตรวจค้นจับกุมส่วนทางฝ่ายทนายจำเลยมีการสอบถามเกี่ยวกับหลักการในสถานะ ในการยึดอำนาจว่าสมบูรณ์ณจุดใดเมื่อใดแล้วประชาชนควรจะรับฟังใครระหว่างคณะยึดอำนาจกับรัฐบาล ฟังเสียงบก.ลายจุดค่ะ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของประเด็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางทนายฝ่ายจำเลยก็ ซักถามเกี่ยวกับเรื่องหลักการนะครับว่า ตอนที่มีรัฐประหารกันประกาศยึดอำนาจใหม่ๆนี่สถานะ ของการรัฐประหารนี่ยึดอำนาจสมบูรณ์ณที่จุดใดอะไรทำนองนี้เพราะว่า ตอนนั้นมันก็คลุมเครือใช่ไหมมีรัฐบาลแล้วก็ มีคนมายึดอำนาจตกลงประชาชนจะต้องฟังใคร นะครับจะต้องฟังใครเป็นหลักอะไรเงี้ย อะไรทำนองนี้นะก็อยู่ประมาณนี้ครับ
นอกจากนี้นะคะบก.ลายจุดยังบอกนะคะว่ามีชื่ออยู่ในคำสั่งของคสช.ฉบับที่ 3/57 ให้บุคคลมารายงานตัวที่หอประชุมกองทัพบกเทเวศในวันที่ 23 พฤษภาคมปี 57 แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามารายงานตัวต่อมาวันที่ 11 มิถุนายนปี 57 ศาลทหารก็ได้มีการอนุมัติหมายจับ ใน2ข้อหาก็คือยุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองและความผิดตามพรบคอมโดยมีพฤติการ การจับกุมโดยมีพฤติการนะคะการจับกุมในช่วงกลางคืนของวันที่ 5 มิถุนายนปี 57 ซึ่งบก.ลายจุดบอกนะคะว่าผู้บังคับการปอท.ร่วมกับร.21เนี่ยค่ะเข้าจับกุมตัวที่บ้านพักที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีหลังจากที่สำนักข่าวกรองแห่งชาติตรวจสอบหมายเลข IPT ที่ IP นะคะที่ใช้ในการโพสต์ข้อความผ่านอินเทอร์เน็ตจากนั้นจึงได้มีการนำตัวไปสอบสวนที่ค่ายกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ จังหวัดชลบุรีก่อนนำตัวขึ้นศาลทหารเพื่อดำเนินคดีต่อไปโดยในคดีนี้ศาลได้มีการนัดสืบพยานโจทก์อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นนัดหน้าเนี่ยค่ะวันที่ 15 กันยายนเวลา 9 นาฬิกานั่นเองค่ะ
ค่ะ นี้มาดูนะคะกับกรณีก่อนหน้านี้ที่สนชนะคะได้มีการเรียกประชุมแล้วก็พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้มาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.ชุดใหม่นะคะมีทั้งหมดเนี่ย7คนมีรายชื่อไปให้กสม.เนี่ยคัดกรองกันแล้วก็ลงมติกันนะคะเป็นรายบุคคลนะคะว่าใครคนไหนผ่านไม่ผ่านก็มีทั้งหมด7รายชื่อผ่าน5ไม่ผ่าน2นะคะบุคคล1ใน2คนนะคะที่ไม่ผ่านการคัดกรองโดยสนช.ก็คือนายบวรยศินทรก็ได้ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวด้วยนะคะก็เป็นประธานเครือข่ายราษฎรอาสาปกป้อง3สถาบันนะคะสำหรับนายบวรยศินทรได้มีการกล่าวถึงกรณีดังกล่าวนะคะว่า ในตนเนี่ยคะแนนของตนเนี่ยมีคะแนนไม่เห็นชอบ118 ต่อ 37 เสียงงดออกเสียง 21 เสียงส่งผลให้ไม่ได้รับความเห็นชอบจากสนช.เช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งนะคะก็คือนายแพทย์สุภชัยถนอมทรัพย์เป็นอาจารย์พิเศษคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่มีคะแนนไม่เห็นชอบ107 เสียงต่อ 45 งดออกเสียง 24 เสียง โดยนายบวรนะคะระบุค่ะว่าผลที่ปรากฏออกมาแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าคนที่ต่อสู้เพื่อความมั่นคงของชาติและสถาบันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ชัดเจนแบบนี้ถึงไม่ได้รับการรับรองจากสนช.ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารคนที่ปกป้องความศักดิ์ศรีนะคะความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายอาญามาตรา 112 กลับไม่ได้รับความเชื่อถือเท่ากับกลุ่มต่อต้านการใช้มาตรา 112 แต่เป็นการจำกัดสิทธิ์บางอย่างของบุคคลเพื่อประโยชน์ด้านความมั่นคงของราชอาณาจักรนะคะออกมาในรูปแบบเหมือนไม่พออกไม่พอใจตัดพ้อว่าฉันอุตส่าห์พิทักษ์ไว้นะคะความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายอาญามาตรา
ตัดพ้อ
112 เลยนะแต่ทำไมไม่เลือกผมนะคะแต่ก็ต้องเคารพกับการตัดสินใจของสนชนะคะที่เขาตกผลึกออกมาแล้วแล้วก็ลงมติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามาทั้งหมด7ผ่าน5ไม่ผ่าน2ก็คือหนึ่งในนั้นนายบวรยศินทรค่ะ
ให้เหตุผลอย่างที่บอกกันไป นะคะปัจจัยอ้าง มาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะใกล้จะ หมดวาระกันไปแล้วนะคะกับปปช.อย่างนายปานเทพกล้านรงค์รานก็เลยออกมาระบุว่าหรือจะเร่งงานนะคะคดีที่มันค้างค้างคาคากันอยู่นะคะโดยนายปานเทพกล้านรงค์รานนะคะประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.
บอกว่าก่อนที่ตนเองเนี่ยจะพ้นวาระทำหน้าที่กรรมการปปช. 21 กันยายนนี้ แต่ตามกฎหมายนี่จะต้องอยู่ในตำแหน่งจนกว่าจะมีกรรมการคนใหม่มาแทน ซึ่งต้องทำงานต่ออีกระยะหนึ่ง ขณะนี้จึงพยายามเร่งทำคดีสำคัญให้เสร็จก่อนจะพ้นวาระ ทั้งคดีทางการเมืองแล้วก็คดีเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะ คดีสลายการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 ขณะนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนได้นัดสอบพยานกับนายจิตติพจน์ วิริยโรจน์นะคะประธานคณะกรรมการเพื่อติดตามสถานการณ์บ้านเมือง ซึ่งเป็นพยานที่นายแพทย์เหวงโตจิราการ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเสนอเพิ่มเติม หลังจากนี้หากไม่มีการอ้างพยานเพิ่มเติมอีก คณะอนุกรรมการไต่สวนก็จะสามารถสรุปคดีดังกล่าวได้ ก่อนวันที่ 21 กันยายนแน่นอน โอ้ ก่อน 21 กันยายนแล้วนะคะ ถ้าไม่มีการอ้างพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะสำหรับคดีสลายการชุมนุมปี 53
จะสรุปได้ โอ้ นี่ถ้าไม่อ้างพยานอีกนะ แต่ถ้าอ้างพยานกันอีกก็ต้องยาวกันไปอีก
ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมคะ
น่าจะใช่ค่ะ มาแบบนี้นะคะ ก็ลุ้นทั้งสองอย่างว่าอย่างที่คุณอรุณไทยบอกว่าถ้ามีการอ้างพยานเพิ่มจะยาวอีกใช่ไหม กับถ้าสรุปได้เนี่ย จะสรุปออกมาว่ายังไงนะคะจะพ้นวาระแล้วก็หวังว่าจะจดจารึกประวัติศาสตร์การทำงานที่อย่างน้อยๆมีสักหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูลได้
อืม
อย่างน้อยๆแต่จริงๆก็มีเยอะมีเยอะนะคะก็สร้างคุณประโยชน์ไว้เยอะเลยนะคะ ขอให้สักเรื่องแล้วกัน
อืม
มีหลายๆคดีที่ต้องทำคดีถอดถอน
ค่ะ
คดีเล็กเนี่ยทำไปหมดแล้วนะคะ ค้างๆอยู่ในเยอะอย่าให้หมดอายุนะคะ
ทำก่อนหมดวาระ
อันนั้นก็คดีในทางการเมืองนะคะทีนี้มาดูคดีที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งกันทุกวันเลยสำหรับคดีของเสี่ยชูวงเนี่ยนะคะล่าสุดนี้ศาลได้มีการออกหมายจับทางคุณบรรยินรวมกับพวก4คนนะคะโดยพลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีค่ะผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์แซ่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ที่ญาติเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแต่ว่าเป็นการเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำนะคะโดยมีเรื่องการโอนหุ้นมูลค่าเกือบ300ล้านบาทเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยระบุว่าล่าสุดศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยค่ะได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหารวม4คนนะคะประกอบด้วยพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรค่ะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวกันธนาศิวาธนพลพริตตี้สาวท้อง7เดือนนางสาวอุรุชาวชิรกุลทนอดีตโบรกเกอร์ใน4ข้อหานะคะประกอบด้วยร่วมกันลักทรัพย์รับของโจรปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอมส่วนนางศรีธนาพรหมมานะคะบรรดาของนางสาวอุรุชาถูกออกหมายจับในข้อหา ร่วมกันลักทรัพย์รับของโจรด้านพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้รับการประสานจากตำรวจ แต่ทราบจากข่าวแล้วว่าตัวเองเนี่ยถูกศาลออกหมายจับโดยจะปรึกษากับทนายความก่อนนะคะแล้วก็จะเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามในวันนี้นะคะเวลาประมาณ 10 นาฬิกาพร้อมเตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัวด้วยค่ะ
นะคะหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะใครที่ติดตามข่าวคราวของ ช่างภาพต่างประเทศนะที่ถูกจับกุมในข้อหาที่ว่าพกเสื้อเกราะเนี่ยนะคะก็ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าทราบกันแต่ว่าถูกคำสั่งห้ามออกนอกประเทศไทยใน 12 วันนะก็ยังมีวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่สำหรับเรื่องนี้นะคะวันนี้พวกเราทั้ง4สาวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะคุณอรุโนไทยศิริบุตรคุณกุลธิดาชวนกุลคุณชุติมากุมารและดิฉันนิชนันท์จำนงพร้อมทีมข่าวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ